สวัสดีสมาชิกทุกท่านวันนี้พบกับผมพี่เบิ้มวัวชนเหมือนเดิมสมาชิกเรามาแลกคุยกล้องสนามชนโคบ้านบอโลในวันที่เก้านี้นะครับ คู่นี้นะครับเป็นการชนระหว่างโคขาวราชสีห์ยอดพิจิตรชัยหรือว่าขวัญชัยกองน้องเฟส ขายโคผู้ใหญ่กี่จางทราย จนกับโคลังซาดซิ่งปยาหรือว่าเบอร์ก้องน้องเบิร์ดปากพนัง วัวคนนี้จริงรางวัลหนึ่งกิโลสมาชิกหนึ่งกิโลเรามากวางพลอตแบบโยโย่ตั้งซ่องควาย โคขาวราชสีห์ยอดพิจิตรชัยหรือว่าขวัญชัยตัวนี้ก็ว่า ชนะมาแล้วซ่องสามครั้งนะล่าสุดชนะที่บอลอสมาชิก เป็นหัวประพิษจุกกวัดมัดต่อนะป่ากลางนักป่านำนกสมาชิกเหนียวหนึบมีน้ำใจ สำหรับพีบีทันใดที่จะเล่นหัวชมมัวเรามีช่องทางติดตามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะข่าวฟรีชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เรามากวางพลอตก้องโกจนกันบ้างลาสมาชิก โกหลังซาดซิ่งพยาหรือวายเบอร์ตัวนี้ก็ว่าลาสุดชนะทายข้าวมานะสมาชิกจนประเภทฝีมือนะเย็นเย็นไม่ค่อยประทาดสมาชิกเลื่อยเลื่อยนะแข็งแรงสำหรับตัวนี้สมาชิกสำหรับวัวกูนี้ดีเจอดีแข็งเจอแข็งไก่จะอยู่ไก่จะไปมีคำตอบนะสนามชนโคบานบอลในวันที่เก้านี้ ห้ามพลาดสมาชิกห้ามพลาด สำหรับพีบีท่านใดที่จะเล่นหัวชมมัวเรามีช่องทางติดตามที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะข่าวฟรีชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอบคุณครับ